โรเบโต ฟิมิโนนะครับกองหน้าดาวดังชาวบราซิเลียนของอัลอาลีเหมาทำคนเดียว กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13ET Football Variety ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ เจ็บซ้ำช้ำจุดเดิมเป๊ปรับโชคร้ายเควินเดอร์บอยเดี้ยงตั้งแต่ไก่โห่ เป๊ป กัวเดียล่านะครับผู้จัดการทีมสมองเพชรของแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดใจเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของ KDB เควินเดอร์บอยจอมทัพคนสำคัญในแมตช์บุกชนะเบิร์นลี่ 3-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมเปิดฤดูกาล 2023-2024 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เพลย์เมเกอร์วัย 32 ปีนะครับมีโอกาสได้เป็นตัวจริงในแมตช์นี้แต่เขาเล่นได้แค่ 24 นาทีก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บโดยเหตุการณ์แบบนี้นะครับเคยเกิดขึ้นมาแล้วในแมตช์พบกับอินเตอร์มิลานในรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่ผ่านมา เมื่อนักเตะบาดเจ็บกล้ามเนื้อด้านหลังต้นขา นายใหญ่ชาวสเปนนิดนะครับยอมรับว่าเควินเดอร์บอยนะครับโชคร้ายจริงๆที่ต้องมาบาดเจ็บตั้งแต่ไก่โห่ในแมตช์แรกของซีซั่น โชคร้ายจริงๆที่เขาได้รับอาการบาดเจ็บอีกครั้งผมคิดว่ามันเป็นปัญหาในตำแหน่งเดิมซึ่งเขาเคยบอกกับผมในเกมนัดชิงแชมเปี้ยนลีกว่าตอนนั้นเขาฟื้นฟูร่างกายได้ดีและตอนนี้เราต้องเสียเขาไปอีกสักพักเราต้องรอฟังผลการตรวจที่ชัดเจนพูดคุยกับทีมแพทย์และดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขา เขาต้องผ่อนคลายฟื้นฟูร่างกายแล้วกลับมาเล่นอีกครั้งเพราะเขายังรู้สึกดีและเขายังเล่นได้ดียอดเยี่ยมตั้งแต่นาทีแรกดังนั้นมันเป็นเรื่องโชคร้ายที่เขาได้รับบาดเจ็บอีกครั้งเป๊ป กัวเดียล่าระบุ ตามเป้าเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ปลื้มแมนซิตี้เปิดหัวซีซั่นใหม่ด้วยชัยชนะ เออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับดาวยิงชาวนอร์เวย์สุดแฮปปี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดฉากซีซั่นใหม่ได้สวยหรูโดยการบุกทุบเบิร์นลี่ 3-0 พร้อมระบุความรู้สึกที่ได้กลับมาลุยในลีกกันอีกครั้ง เออร์ลิง ฮาแลนด์นะครับกองหน้าเครื่องจักรสังหารของแมนเชสเตอร์ซิตี้เผยว่าตนรู้สึกพอใจเป็นอย่างมากหลังจากที่ทัพเรือใบสีฟ้าโชว์ฟอร์มแจ่มบุกไปพิชิตเบิร์นลี่ 3-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดฤดูกาล 2023-2024 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ฮาแลนด์นะครับเหมาทำคนเดียว 2 ประตูในนาทีที่ 4 และ 36 ช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ออกนำ 2-0 ตั้งแต่ครึ่งแรกก่อนที่โรดี้นะครับจะซัดเผาขนเป็นประตูปิดท้ายในนาทีที่ 5 โดยเกมนี้เบิร์นลีย์เหลือผู้เล่นแค่ 10 คน ในนาทีที่ 90+4 ผมรู้สึกดีนะครับที่ได้กลับมาลุยในลีกกันอีกครั้ง หลังจากที่พักไป 2 เดือน และก็เยี่ยมมากๆที่เราออกสตาร์ทด้วยชัยชนะ ผมคิดว่าเราทำได้ดีเลยทีเดียวเลยแหละ แต่มันก็เพิ่งเป็นการเริ่มต้นของมาราธอน เราต้องมุ่งมั่นทำงานหนักกันต่อไป ทำใจให้สบาย และอย่าคิดมาก ฮาแลนด์นะครับ เปิดใจหลังเกม ออกสตาร์ทอย่างโหด โรเบโต ฟิมิโน่นะครับ กดแฮตทริกช่วยอัลอาลีคว้าชัยชนะนัดเปิดซีซั่น โรเบโต ฟิมิโน่นะครับ อดีตดาวเตะลิเวอร์พูลออกสตาร์ทลีกซาอุฤดูกาลใหม่ได้อย่างสวยหรู หลังกดแฮตทริกช่วยอัลอาลีคว้าชัยชนะเหนือผู้มาเยือนอย่างอัลอาเซม 3-1 เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา โรเบโต ฟิมิโน่นะครับ กองหน้าดาวดังชาวบราซิเลียนของอัลอาลี เหมาทำคนเดียว 3 ประตู ช่วยให้ต้นสังกัดเปิดบ้านพิชิตอัลฮาเซม 3-1 ในศึกซาอุดิโปรลีก นัดเปิดฤดูกาลปี 2023-2024 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา อดีตสตาร์ดังลิเวอร์พูลนะครับวัย 31 ปี ทำ 2 ประตูแรกตั้งแต่นาทีที่ 6 และนาทีที่ 10 ก่อนถลุงประตูปิดท้ายในลูกที่ 3 นาทีที่ 72 ซึ่งเกมนี้นอกจากฟิมิโน่แล้ว อีก 5 สตาร์หน้าใหม่ของอัลอาลีอย่าง เอดูอาร์เมนดี้ โรเจอร์ อิบันเยส ฟองเกซิเย่ ริยาดมาเลส และอลันแซงแม็กซิแมงต่างก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นกัน โดยมาเลสเป็นคนแอสซิสต์ให้เฟมิโน่ทำประตูที่ 2 ด้วย สำหรับเกมลีกนัดต่อไปของอัลอาลี เป็นการออกไปเยือนของอัลคาลิส ในวันพฤหัสบดีที่ 17 สิงหาคม เลโอเนล เมสซี่ยิงปิดท้ายส่งอินเตอร์ไมอามี่ฉลุยตัดเชือกลีกคัพ เลโอเนล เมสซี่นะครับยังสานต่อความร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง เมื่อสอยสกอร์ปิดกล่อง บทชัยชนะท่วมท้นของอินเตอร์ไมอามี่เหนือชาร์ลอต FC ในศึกลีกคัพรอบก่อนรองชนะเลิศ อินเตอร์ไมอามี่นะครับลงเตะรอบก่อนรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลถ้วยลีกคัพโดยเปิดสนาม DRV PNK เจอกับชาร์ลอต FC ซึ่งเจ้าถิ่นขนสตาร์ชื่อก้องลงสนามอย่างเลโอเนล เมสซี่ จอร์ดี้ อัลบา และเซอร์กิโอ บุสเกตเพียงแค่ 12 นาทีนะครับ อินเตอร์ไมอามี่ได้ประตูขึ้นนำจากการสังหารจุดโทษของโจเซฟ มาร์ติเนส ก่อนที่จะได้ประตูเพิ่มจากโรเบิร์ต เทเลอร์ในนาทีที่ 32 และต่อมาครึ่งหลังนาทีที่ 78 อดิสัน มาลองดาแนวรับทีมเยือนสกัดบอลเข้าประตูตัวเอง แล้วจากนั้นนะครับเลโอเนล เมสซี่ซัดประตูปิดท้ายนาทีที่ 86 พาต้นสังกัดเอาชนะชาร์ลอต FC ไปได้ 4-0 พร้อมกับทำให้อินเตอร์ไมอามี่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศรายการนี้ได้สำเร็จสำหรับเลโอเนล เมสซี่นะครับสอยตะข่ายในเสื้ออินเตอร์ไมอามี่ไปแล้ว 8 ประตู จากการลงเล่น 5 นัด พร้อมทำให้ต้นสังกัดยังไม่แพ้ใครนับตั้งแต่เจ้าตัวเปิดประเดิมสนาม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ และพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรไง ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกผมด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ